เมนู อ่อมปลาไหลเด้อพี่น้องมื้อนี้ผม อ่อมใส่ผักคันจองครับผมใส่บวบน้ำครับมาแซ่บๆกันครับผม สวัสดีครับมาครับมื้อนี้นะครับได้เป็นเมนูอ่อมปลาไหลเด้อพี่น้องนี่ครับตัวใหญ่เลยครับ มาสองสามตัวครับผม นี่ครับ ไหลใหญ่ครับผม กินกับ อ่อมใส่บวบนะครับอ่อมปลาไหลใส่บวบครับผมใส่ผักกันจองนะครับอ่อมแบบลาวเขาเลยครับใส่ข้าวเบื่อน้ำนะครับ โอ้ยแซ่บพี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้องมื้อนี้ครับผม มาครับแซ่บๆกันเลยครับ อ่อมใหม่ๆเลยพี่น้อง ฮ้อนอยู่ครับ โอ้ ฮ้อนครับ ตำข้าวเบื่อใส่น้ำครับ เหนียวๆข้นๆเลยครับน้ำ โอ้ฮ้อน นี่ครับ น้ำนัวขนาด ขมผักกันจองครับผม ลำ ผักกันจองใส่ยอดผักไซนะครับ ใส่บวบน้ำ อ่อมปลาไหล ตัวกำลังดีครับ ลูกโดด ปลาไหลสามตัวแล้วพี่น้อง ตัวกำลังพอดีครับ กินฮ้อนๆ หอมใส่บักบวบ ผมผักกันจอกขมๆ ลงมาครับผม เข้ากันดีมากเลยครับ ครับผมก็สิประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปอ่อมปลาไหลในมื้อนี้นะครับ มาฝากพี่ตอนน้องนะครับ กับบรรยากาศฝนที่ตกพี่น้อง มืดครึ้มซุมื้อครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้กันครับผม ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวตี๋ลาก่อน สวัสดีครับ